ว่าหนูจะไม่กินข้าวเพราะที่นี่จัดตารางมาให้กินข้าวตั้งแต่ เช้าก็คือ8 โมงจนถึง มี8 โมงมีเที่ยงแล้วก็มี1 ทุ่ม ไม่ใช่เพิ่งตื่นตื่นนานแล้วเราตื่นตั้งแต่7 โมงเช้าเมื่อคืนนอน3 ทุ่มตื่นที่ตี 5ตื่นตี 5มากินน้ำช็อตเขาเรียกว่า power shot ที่มันจะช่วยให้การนอนหลับอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ตื่นมากินเสร็จปุ๊บก็กลับไปนอนแล้วก็ wake ให้เขา wake up call ตอน7
ปล่อยดวงใจ
โมงเช้าแล้วก็เตรียมตัวไปกินข้าวตอน8
ไป กับสายลม
โมง
ปล่อยทุกความขื่นขมไป
แล้วก็เข้าไปคุยกับคุณหมอตอนประมาณ 9 โมงจนถึงตอนเนี้ยเพิ่งเสร็จ
กับลำธา ร ปล่อยให้ชีวิตได้พักผ่อน
ปรับเขาเรียกว่า ปรับทรีทเมนต์กันนิดหน่อยนะคะว่าเราจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง
หย่อนใจ สบาย ปล่อยให้ใจมันได้อ้างว้างเพื่อทบทวน
สดใสมากไม่ลืม ใครทั้งนั้นอยู่นี่แบบดีมากเลยอะไม่อยากออกไปเลย
ปล่อยความคาดหวังที่กัดกินหัวใจ
เป็นค่ายบำบัดจิต
ปล่อยมันไป
มันไม่ใช่เชิงค่ายนะคะมันจะเป็น
สิ่งไหนไม่ใช่ของเรา
feel แบบ เขาเรียกว่าอะไร
ปล่อยความผูกพันที่มันคอย
สถานที่บำบัดจิตใจมันไม่ใช่แค่
วิ่งตามเป็นเงา ความสุขนั้นมันอยู่ที่เราใช่อยู่ที่ใคร
อาหารการกินไม่ใช่แค่บรรยากาศแต่มันรวมไปถึงแบบ
หยุดไปคาดหวัง
กิจกรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่อยู่
กับคำพูดของใคร
รอบตัวเราอะไรเงี้ยแม้กระทั่งในห้องนอนอะที่เราออกมองไปเห็นแบบสวนอะไรอย่างเงี้ย
หยุดไปใส่ใจ กับคำพูดของคน
เรายังแบบมีความสุขเลยอะ
หยุดการไขว่คว้าค้นหา
เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดดูอะไรอย่างงี้ซึ่งที่นี่ก็คือเหมือนธรรมชาติบำบัดเลย
ความสุขล้นเพราะชีวิตคนมีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป
อยู่กับธรรมชาติแล้วสวยมาก relax
ถ้าหากถามฉันว่าความสุขอยู่ไหน
treatment
การได้ตื่นเช้าและยังหายใจก็สุขแล้
พอได้คุยกับคุณหมอได้คุยกับนักบำบัดจิตก็คือแบบ
ว แค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้างเสียงนกเจือยแจ้วตากแดดยามเช้าและจิบกาแฟสักแก้วหนึ่ง
ดีเลยอะข้างนอกเป็นยังไงบ้างคือนี่ไม่รู้เลยเพราะว่า เชื่อไหมว่าตั้งแต่มานะ ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยที่เข้าไปดูข่าวก็จะตอบเฉพาะคนสำคัญในไลน์แล้วก็ ก็จะตอบแค่บอส จะตอบพี่แวนครูอุด้ง แค่นั้นในไลน์แล้วก็พี่ที่ดูแลหุ้น เสร็จปุ๊บ ก็เข้าไปใน IG มาไลฟ์ให้ทุกคนได้แบบ หายคิดถึงกัน แค่นั้นเลย Twitter ยังไม่ได้เข้านะคะ Facebook ก็ยังไม่ได้เข้า มีโปรแกรมจะชวนพี่ฟ้ามาไหมคะ เอ้ยจริงๆเดี๋ยวจะไปบอกพี่ฟ้านะว่าโปรแกรมนี้ดีมากเผื่อแกสนใจ อยากมา แต่ว่าคิดว่าถ้ามาโปรแกรมอย่างเงี้ย มาคนเดียว
ปล่อยความคาดหวังที่กัดกินหัวใจ
ดีที่สุดสำหรับหนูนะ เพราะว่ามันได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากๆเลย มันได้
ปล่อยมันไป
ตกตะกอนความคิดตัวเองหลายๆอย่างแล้วเมื่อวานเนี่ย
สิ่งไหนไม่ใช่ของเรา
นั่งอ่านหนังสือเล่มนี้
ปล่อยความผูกพันที่มันคอย
อ่านหนังสือเล่มนี้ด้วย
วิ่งตามเป็นเงา
เขาบอกว่า เธอควบคุมทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ได้ฉะนั้นขอให้เธอปล่อยวางและอดทนกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
ความสุขนั้นมันอยู่ที่เราใช่อยู่ที่ใคร หยุดไปคาดหวังกับคำพูดของใคร
ดีมากเลยอะ
หยุดไปใส่ใจ
จริงนะ มันดีมากจริงๆนะ
กับคำพูดของคน
มันดีมากจริงๆ มันต้องมาคนเดียว มันได้ตกตะกอนความคิดตัวเอง
หยุดการไขว่คว้าค้นหา
มันได้ใช้เวลากับตัวเอง มันได้ ดูแลตัวเอง ทรีทเมนต์ตัวเอง คือแบบ
ความสุขล้นเพราะชีวิตคนมีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป
เดี๋ยวจะมาอีกแน่นอน เพราะว่า ได้คุยกับพี่ๆนักบำบัดจิตแล้วเขาบอกว่าบางทีเนี่ยนิสัยเราด้วยความที่ต่างคนต่างมีนิสัยเนาะ
ถ้าหากถามฉัน ว่าความสุขอยู่ไหน การได้ตื่นเช้าและยังหายใจก็สุขแล้
นิสัยเราเป็นนิสัยที่เป็น perfectionist หน่อยๆไม่ค่อยหน่อยหรอกเป็น perfectionist ในระดับหนึ่ง
ว แค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้างเสียงนกจื้อแจ้วตากแดดยามเช้าและจิบกาแฟสักแก้วหนึ่ง
ทำให้เวลาเราเห็นคนมาว่าหรือว่า เวลาทำอะไรที่มันพลาดเนี่ย เราจะรู้สึก fail แล้วก็ดาวมากๆ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น
แค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้าง
เราต้องการให้มันทุกอย่างมันเป็นแบบดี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 ไปหมดจนเราลืมไปว่าเฮ้ยนี่มันคือชีวิตจริงเราอย่าโลกสวยเพราะว่าคนเรามันไม่ได้ดีไปหมดทุกอย่าง
เสียงนกจื้อแจ้ว ตากแดดยามเช้าและจิบกาแฟ สักแก้วหนึ่ง
เรามีผิดเรามีพลาด แต่ เราจะทำยังไงให้เราไม่จมกับมันนานดีที่เราเป็นคนยอมรับแล้วก็แก้ไขได้ทันที เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเจออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคุณหมอไม่เรียกคุณหมอได้ไหม คุณหมอเขาก็จะบอกว่า ให้เราหยวนหยวนความเป็น perfectionist ของเราลงหน่อยเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไปอย่างเช่นว่าสมมุติเรามีข่าวไม่ดีปุ๊บ เราจะ fail เราจะดาวด้วยความที่ว่าเราต้องการจะ please ทุกวันทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เรา พอมันไม่ได้เป็นดั่งใจอ่ะมันก็ทำให้เรา fail ทำให้เราดาวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรเลยทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะแบบ ที่จะรู้สึกนอยรู้สึก fail แต่คนที่คุณต้องการให้เขาเข้าใจเขาเข้าใจคุณหรือเปล่าก็คือบอสคนที่หนูแคร์ที่สุดก็คือบอสอะไรอย่างเงี้ย มันเลยแบบ มันแล้วแต่คนแล้วแต่นิสัยของคนด้วยนะไม่ใช่ว่าหมอจะพูดอย่างนี้กับทุกคนนะหมอต้องถามแล้วก็ดูลึกๆเชิงลึกของนิสัยว่าคุณเป็นคนนิสัยยังไงเขาถึงได้พูดอย่างนั้นออกมาเราก็เลยแบบ อันไหนที่เราพลาดมันก็เราก็หยวนหยวนไปแล้วก็ ให้เป็นบทเรียนว่า ให้เราระวังตัวเองมากขึ้น ให้เรา save ตัวเองมากขึ้นให้เรามองว่าเราอยู่ในจุดที่เราต้องระวังตัวเองแม้ว่าบางทีหนูอาจจะพูดกับหลายคนว่าหนูไม่เคยมองเลยว่าหนูเป็นดาราแต่ตอนนี้หนูต้องมองแล้วนะว่าหนูคือดาราคนนึงหรือหนูเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนนึงที่หนึ่งหนูต้อง save ตัวเองเพื่อภาพลักษณ์ของหนู เราสามารถใช้ชีวิตแบบธรรมดาได้แต่เราก็ต้องใช้ชีวิตแบบธรรมดาควบคู่ไปกับการ save แล้วก็ดูแลภาพลักษณ์ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบมันก็จริงของคุณหมอเพราะว่ามันมีทวิตเตอร์อันนึงบอกว่า ก็ด้วยความที่น้องแบบไม่สนใจไม่แคร์อะไร พอไปเที่ยวกับคนที่เป็นข่าวแล้วพอมีข่าวก็กลับมานอยมาว่าตัวเองอะไรเงี้ย พอน้องใช้ชีวิตแบบไม่คิดอะไรจนเกินไป ตอนแรกเราก็ อ่านแล้วก็แบบอะไรวะแต่พอเรามานั่งตกตะกอนความคิดของเขาจริงๆแล้วอะเราไม่รู้นะว่าเขาด่าเราหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดมันก็คือความจริงอย่างหนึ่งที่ว่าเราไม่ระมัดระวัง เราก็ต้อง save ตัวเองนั่นแหละค่ะ เราอยู่ในจุดที่ต้อง save ตัวเองแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถใช้ชีวิตแบบธรรมดาได้นะก็คือใช้ได้เลยปกติแต่ก็แค่ save ตัวเองเพื่อภาพลักษณ์ของตัวเองในอนาคต แค่นั้นเลยเราก็เลยแบบ อาจจะต้องระวังตัวเองมากขึ้นแล้วก็ข่าวที่มันเกิดขึ้น มันคือข้อผิดพลาดมันคือบทเรียนที่หนึ่งเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้ว สองเราต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดสาม เราแก้ไขมันยังไง เราแก้ไขโดยการที่เราออกมายอมรับแล้วก็อธิบาย แล้วเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะอยู่ที่คนแล้วว่า เขาจะเชื่อหรือจะไม่เชื่อ เขาจะฟังเราหรือเขาจะยังไงมันก็อยู่ที่เขาขอแค่เราได้ ยอมรับคือหมอบอกว่าเราเป็นคนที่ตรงไปตรงมามากหลังจากที่หมอได้คุยกับเราอ่ะหมอบอกว่าเราเป็นคนที่ตรงมากจนบางครั้งเนี่ย การที่เราพูดตรงๆเนี่ย ไม่ใช่ข่าวนี้นะจะเป็นข่าวอื่นหรือว่าข่าวในอนาคตการที่เราพูดตรงเนี่ยมันอาจจะคนจะมองได้สองแบบว่าเฮ้ยเด็กคนนี้พูดตรงจังกับเฮ้ยเด็กคนนี้แบบ ก้าวร้าวหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเราก็จะต้องมีวิธีการพูดที่ตรงแต่ ไม่ทำร้ายฝ่ายใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนของเราในอนาคตอีก คุยกับหมอคือแบบเยอะมากเลยอะตั้งแต่เป็นหลายชั่วโมงอะ มันดีนะ